โอ้โหวินาทีนี้แฟนๆอยากให้ริชาริสันมาใกล้ๆนะครับ แฟนๆอยากให้ริชาริสันมาใกล้ๆครับดูว่าเขาจะมาไหมครับ แต่เหมือนอ่า security เขาก็ไม่อยากให้เข้ามาใกล้นะครับตอนนี้เดินไปตรงนู้นไปสัมภาษณ์ที่ไหนหรือเปล่า แต่ว่าบอกเลยว่าแฟนๆตรงนี้ครับพี่ต้นตัวเทพฟุตบอลเห็นไหมครับแล้วก็ชูป้ายริชชี่ริชาริสัน โอ้โหไปแล้วครับไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้จับมือกับแฟนบอลเนี่ยน่าจะเป็นแฟนบอลพิเศษหรือเปล่า โอ้โห นี่ก็มีคนพยายามโยนเสื้อมาให้แกเซ็นนะฮะ วินาทีนี้ครับเซ็นด้วยครับ โอ้น่าอิจฉาสุดๆครับแสดงความยินดีด้วย ดูว่าจะมาตรงนี้หรือเปล่าจะจะรายงานตลอดนะครับว่าเขาเดินมาไหมตอนนี้เขาเดินกลับมาแล้วครับดูว่าริชาร์ลิสันเดินกลับมาแล้วเดินกลับมาตรงนี้เข้าสนามอ้าวเฮ้ยมึงจะเตะต่อหรือยังไร เข้าไปแล้ว อ๋อน่าจะไปฝั่งนู้นนะแฟนๆฝั่งนู้นหรือเปล่า